เห็นเพื่อนร่วงรถเกตตาย หามลงมาผมเป็นเลือดให้แดงหมดเลยครับ <laughs> เนี่ยผม แค้นที่สุดเลยเรื่องเนี่ย ครับเนี่ยผมไม่รู้เป็นไรพูดไม่ได้เลยเรื่อง
จากกลิ่นอายของสงคราม กลับกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม มีทั้งภูเขา น้ำตก ป่าไม้ แต่กว่าจะมาเป็นอย่างทุกวันนี้ได้ ต้องผ่านการสู้รบมากมายระหว่างรัฐบาลไทยกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งเหล่าผู้กล้าวีรบุรุษนั้น ไม่ได้มีเพียงแค่เหล่าทหาร ยังมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และพลเรือน ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ เพื่อปกป้องรอยต่อ สาม จังหวัด เพชรบูรณ์ พิษณุโลก เลย ซึ่งวันนี้ค่ะ พันโทเสรีทองคู่ จะพาทุกท่านไปรู้จักและพูดคุยกับอีกหนึ่งวีรบุรุษ ที่นำทางทหารเข้าไปปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ
สวัสดีครับ กว่าศึกสงครามจะสงบและนำมาสู่ความร่มเย็นผาสุกในทุกวันนี้เราได้ผ่านความเจ็บปวดบอบช้ำสูญเสียมามากมาย วันนี้จะนำท่านมาทำความรู้จักกับนักรบของกรมทางหลวง ในการเปิดเส้นทางพัฒนาเพื่อความมั่นคงในพื้นที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ผมปทุมเพ็งท่าโรงพนักงานเครื่องจักรหนักเขตกันทางพิษณุโลกแขวงพิษณุโลก
การปฏิบัติงานในยุคนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ช่วงที่เข้าไปจะเราจะมีฐานที่อยู่ในหมู่บ้านทุ่งสมอ ก็เรียกฐานปืนใหญ่พวกเราก็ไปเข้าไปพักที่ฐานปืนใหญ่ตอนนั้นเขามันก็ยังขรุขระนะเอาแทรกเตอร์มัดสลิงบรรทุกสัมภาระและทหารเขาขึ้นไปบล็อก บล็อกเป็นจุดๆไว้ก่อนทหารให้กำหนดว่ามดเหลืองเคลื่อนที่ได้ มดเหลืองก็ไปกันเลยห่างจากทุ่งสมอไปประมาณสองกิโล
ครับ
ก็จะถึงฐานแรกฐานแรกชื่อว่าฐานสายลุงขึ้นไปเอาเอาเสบียงเราลงเสร็จ ทหารก็บล็อกเสร็จหมดแล้ว เครื่องจักรแทรกเตอร์สามคันเริ่มทำ berm เลยสูงประมาณนี้แหละ เรียกว่าเรามันเห็นเราไม่ค่อยชัดแหละ
ครับ เส้นทางในในการเปิดเส้นทางครั้งแรกเนี่ยมีกับระเบิดมีวัตถุระเบิดอะไรที่เป็นอันตรายต่อต่อ พลเรือนที่ขึ้นไปปฏิบัติ
มีครับ ครับมีมีแทรกเตอร์เรา เพื่อนขับแทรกเตอร์ ดี เจ็ด แคทอยู่คันถูกกับระเบิดแผ่นแท็กแตกแต่ข้อแท็กไม่ขาด
ครับ
ครับคนขับก็ไม่เป็นอันตราย ช่างก็ไปแก้ไขได้
บาง บางจุดเห็นใช้ปีกไม้ประกอบสองข้างแทรกเตอร์
นั่นทหารก็ไปช่วยแล้วช่างกรมทางก็ช่วยกันทำ ทำแล้วไปส่องกล้องไกลๆดูให้เห็นคนขับหัวเล็กๆร้อยเมตรนี่เห็นปิ่มๆเอาปีกไม้ประกับสองข้างเลย และพอทำเสร็จก็เอาเครื่องจักรเข้า และช่วงปฏิบัติงานเราจะมีทหาร buddy buddy หนึ่งคน
ครับ
นั่งอยู่กับแทรกเตอร์ ทำกันไปมีอยู่ครั้งแทรกเตอร์ผม ถูก มันจะเป็นกับระเบิดหรืออะไรไม่รู้ เรากำลัง clearing ไปแทรกเตอร์ตูมโดน ไฟแลบหน้าไปมีดหน้าหม้อน้ำอะหูอื้อหมดเลย
ครับ
แล้วทหารถูกสะเก็ดเล็กๆหูหูหูเลือดเลยหูฉีกเลือด
เฉียวหู
พอตูมเราก็ดับเครื่องกึ๊บเลยทหารก็วิทยุมาคุยกันทหารที่จุดล็อกนะจะคุยกันว่าปลอดภัยปลอดภัยเราก็ทำงานต่อ อย่างนั้นนะครับ
ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่นี่นานไหมฮะ
ก็ ขึ้นไปปีสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
สามปี
ขึ้นทำงาน เดือนละ ปีละสี่เดือน
ปีละ
ช่วงช่วงแล้ง
หน้าแล้ง
ครับ ที่ผมเข้าไปปีนั้นก็เดือนพฤศจิกาปีสิบแปดนะเข้าไป
ครับ
ครั้งแรกเลย พอฝนหนักๆเราจะดูแลกันยาก
ครับ มีปะทะกันบ่อยไหมในช่วงที่ขึ้นไปทำงาน
ปะทะบ่อยครับ เนี่ยผม เป็นอย่างนี้ครับ
เห็นเห็นการบาดเจ็บเห็นการสูญเสีย
ครับครับ
เห็นเห็นเห็นของจริง
ครับ
ในในสมรภูมิว่ามันมันมันไม่ได้สุขสบาย
ครับ ครับเห็นเพื่อนร่วงรถเกตตาย
นะ
แล้วก็ คนขับรถบริการทองดีเหมือนหมอก เอากำลัง ทหารขึ้นไปมันเป็นเนินแล้วรถกระช้าถูกยิงอีก
อืม
ทองดีเหมือนหมอก โดดลงรถ พอเคลียร์กันจบทหารก็ค้นหาพนักงานขับรถ ไปนอนอยู่ในป่าพงกอดปืนถูกยิงตาย
มีภาพอะไรที่เป็นภาพที่จำไม่เคยลืมในการขึ้นไปปฏิบัติงานในครั้งนี้
นี่ที่ที่ผม ที่ผมแค้นนี่ผม แบบ <coughs> ช่วงกำลังเคลียร์ลิงทางนะครับ ทหารก็ไปบอกเนินสูง
อ่า
คุมพวกเราอยู่ ปรากฏว่าทหารที่ไปบอกอยู่ถูกปะทะกัน คนเจ็บลงไม่ได้
อืม
มันเป็นป่าทีนี้ทหารก็สั่งให้เอาให้แทรกเตอร์ clearing ขึ้นไป ผมเป็นคันแรกเลยขึ้นไป ดันระหว่างดันดันทหารให้เอาใบมีดเน้นลูดป่าไป
ครับ
เพื่อจังกัดระเบิดมันเครื่องจักรหนักมันก็ไม่ไม่ถูกคน ผมก็ดันดันแล้วเขี่ยมันล้มตูมไปเนี่ยกับระเบิดคลึม ผมก็คลึมผมก็กลึบทหารก็สั่งว่าถ้ากลึบได้อะไรดับเครื่องให้สงบ ก็ฟังนิ่งกันอยู่ ทหารสักประเดี๋ยวทหารที่คานมามีอยู่เขาบอก ปลอดภัยปลอดภัย ขยับขึ้นไป
เคลื่อนกันไปต่อ
ครับเคลื่อนไปต่อ ไปรับ พอทางโล่งหน่อยก็ที่แทรกเตอร์ขึ้นไปนะทหารเขาลงมาพอดีเลย หาม
หามกันลงมา
หามลงมาผมเป็นเลือดให้แดงหมดเลยครับ
อืม
เนี่ยผม แค้นที่สุดเลยเรื่องเนี้ย
ครับ
ครับเนี่ยผมไม่รู้เป็นไรพูดไม่ได้เลยเรื่องนี้
คือเส้นทางนี้เนี่ยกว่าจะสะดวกสบายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเนี่ยมันทาด้วยเลือดทหารตำรวจ
ครับ
อส
ครับ
พลเรือน ทหารพราน
ครับ
อ่า
เนี่ยโอ้โหผมผมเสียใจมากเลย
ครับ
ทหารก็ร้องไห้นะครับ เขาให้ให้เพื่อนนั่งที่ปืนแล้วเขาสองคนโอบกันลงมาเลือดที่แดงหมดเลย
อืม ครับ
ผมนั่งอยู่บนแทรกเตอร์ผมร้องไห้เลยเนี่ยทุกวันเนี่ยผมพูดเรื่องนี้
ครั้งหนึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จไปปลอบขวัญ
ครับครับ ครับ
หน่วยทหารและก็ ลุงเองเป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสรับเสด็จโดยใกล้ชิดด้วย
ครับครับ
มีความทรงจำภาพเก่าๆวันนั้นเล่าให้ฟังบ้างไหมครับ
พวกผม ในช่างกรมทางพนักงานเครื่องจักรขึ้นขึ้นไปรับที่บนฐานทุ่งสมอเลยท่านลงที่นั่นช่วงนั้นฝนตกด้วย
ครับ
ลงลงฮอมาปุ๊บมาเดินมาหาพวกเราพวกทหาร บอกมากับน้ำมนต์
อืม มากับน้ำมนต์
ครับครับแล้วท่าน ท่านเดินที่ทหารเอา กล่องลูกปืนไปปูให้ท่านนะ
ครับ
ไม่เดินนะเดินที่ขี้โคลนติดตุ๊บตับตุ๊บตับมาคุยด้วย พวกเราก็โอ้ปลื้มใจกัน <coughs> ท่านมาเยี่ยมพวกเราถึงนี้
เห็นว่าไปดูถึงที่พัก ที่ที่อยู่ที่กินกันด้วย
ครับ ก็ท่านก็ลงไป บอกชุดนี้ชุดอะไรนะเนี่ยพวกผมตอนนั้นจะนุ่งเกงยีน
แต่งกายแต่งกายไม่เหมือนทหาร
ครับนุ่งเกงยีนใส่เสื้อพราง
ฮะ
นะใช้ชุดอย่างนั้นกัน
อ่า
อืมท่านไป ก็ถาม บอกแล้วพักที่ไหนบอกพักอยู่ ต่ำกระฐานนี่หน่อย ท่านก็ลงไปเลย
ครับ
ลงไปแค่นี้สักนู่นน่ะรถจี๊ปมันน่ะ
อ่า
ฐานมันทุ่งสมอเป็นเนินลาดลงเนี้ย
ครับ
เดินไปอะที่โคลนติดดุบดับดุบดับ พวกผมก็ หม้อข้าวดำๆอะไรกลัว จะไปเห็นเนาะก็เก็บซ่อนกันหมด
เก็บ อ่า
หอมกระเทียมไม่ได้เก็บก็แขวนที่น้องตองแนงอยู่ฮะ
ฮะ
ท่านก็เดินไปตรงในครัวบอกไปชี้บอก เนี่ยเข้าใจเข้าใจเก็บหอมกระเทียมอย่างเงี้ยไม่อับไม่ลาบอกว่า
อื
โอ้ในช่างทองเพชรสีรับขวาคนด้านซ้ายหัวหน้าช่างควบคุมเนาะ
ม ครับ
ดีใจยิ้ม <laughs> พระราชินีชมเออ แล้วก็ นั่นนาทีผมรับเหรียญที่ท่านเห็นที่บ้านนะ
นั่นรับในสนามเลยใช่ไหม
ครับครับ
อืม
รับรับที่นั่นเลยผมได้เหรียญไพลีพินาศ
โอ
ท่านยังบ้อกอย่าไปไปไปติดที่เห็นทหารติดพระติดอะไรที่หมวกกันนะ
ครับ
ท่านบอกอย่าไปไว้ที่หมวกนะเวลาเราวิ่งหรืออะไรกิ่งไม้มันจะเกี่ยวหรือหมวกเราหลุดเนี่ยของจะไม่อยู่ที่ร่างกายเรา
อืม อ่ารับสั่งไว้ยังไงฮะให้เก็บไว้ตรงไหน
ท่านบอกว่า เหน็บไว้ที่เสื้อ
อ๋อ
หรือไว้ที่สร้อยพระรวมกันไว้
ครับ จากวันนั้นถึงวันนี้กลับไปดูอีกทีหนึ่งพื้นที่ที่เปลี่ยนไปเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับครั้งหนึ่งที่ตรงเนี้ยที่เราเคยบุกเบิก
อืมก็นั่นนะชื่นใจแล้วผมขึ้นไปเออเป็นบ้านเป็นเมืองกันหมดแล้ว เมื่อก่อนถึงเจ็บถึงตาย
จะฝากถึงเด็กรุ่นใหม่อนุชนคนรุ่นหลังในการรักหวงแหน ชาติบ้านเมืองอย่างไรบ้างครับ
ก็ ก็เราคนไทยเนาะ พี่น้องทุกคนและลูกหลานทุกคนก็ อย่าทำใจให้รักบ้านเราบ้านเกิดเราประเทศชาติเราให้มั่นให้คงยั่งยืนไปอยู่ตลอดชั่วลูกชั่วหลาน
ครับ
อย่าไปคิดเปลี่ยนใจไปอย่างอื่น ครับ
วันนี้ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับฟังสิ่งที่เป็นประสบการณ์ตรงของ หนึ่งนักรบผู้กล้าในสมรภูมิที่แม้จะไม่ใช่ทหารแต่การปฏิบัติงานนั้นไม่แตกต่างการใช้ชีวิตการฝึกการป้องกันตัวเองในในในพื้นที่ปฏิบัติงานเพื่อความมั่นคงพื้นที่เขาค้อซึ่งค่อนข้างจะดุเดือดยาวนานหลายยุทธการด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
เหล่านักรบผู้กล้าของกรมทางหลวงเป็นสิ่งหนึ่งที่ กองทัพบกขอเชิดชู และชื่นชมเป็นอย่างมากครับ
ครับ ครับ ประเทศชาติเรา บ้านเราเมืองไทยเรา เราต้องรักไว้ แผ่นดินของเรา เราต้องหวงแหน รักษาสู้ให้เลือดหยดสุดท้าย